โอเค อ่า
มาแล้วมาแล้ว
มาแต่เสียงก่อนด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประธานการแข่งขันกิตติมศักดิ์ครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหตำแหน่งไฮโซมากเลย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม ผมภูมิใจในลูกทีมผมทุกคนมากๆตรงนี้จริงๆครับ
ครับผมนะครับ ทุกคนเลยนะครับได้ข่าวว่าเขากดอยู่คนละฝั่ง
ใช่ครับ
ของเตชินเป็นไงครับเขาดูถูกไว้ก่อนว่าเป็นเสียแล้วมาเสียเป็นไงล่ะอ่าฮะ
ชนะครับ
อ่าฮะครับผม
อ่าฮะอ่าฮะเตชินรู้สึกว่าแข่งแล้วรู้สึกเหมือนเตชินจะได้เงินสักหนึ่งล้านบาท
ดูจริงจังมาก
แต่เออเออชีวิตเตชินรู้สึกรู้สึกเหมือนจะเป็นเช่นนั้น
เขาเต็มที่ไงเขาจะได้เป็นเป็นให้กำลังใจกับน้องๆนะครับผมนะครับถามความรู้สึกดีกว่าได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมดีๆวันนี้รู้สึกไงบ้างอ่ะดิวก่อนก็ได้ดิวก่อน
อ่าได้รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจรู้สึกรู้สึกปลื้มใจแล้วก็คือวันนี้ได้เห็นเนี่ยคือได้เห็นน้องๆได้เห็นคุณแม่ด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณแม่ทุกคนแข็งแกร่งมากคุณแม่ทุกคนเข้มแข็งมาก
ครับ ครับ อืม และยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณแม่ที่มีน้องออกมา
ใช่เขาจะต้องเหนื่อยเป็นพิเศษเขาจะต้องทุ่มเทเป็นพิเศษแต่ว่าสิ่งพิเศษที่เขาได้รับเขาได้รับความภูมิใจเป็นพิเศษ
อืม ครับผม อ่านะครับเหมือนวันนี้ครับผมรุจล่ะครับรู้สึกไงบ้าง
ครับผม
ก็ <laughs> จริงๆก็ดีใจครับเพราะว่าคือผมเชื่อว่าทุกคนอย่างที่พี่เอิร์ธเคยบอกไว้นะครับว่าทุกคนเนี่ยก็คือมีมีคุณค่าในตัวเองนะครับแล้วก็น้องๆแต่ละคนเนี่ยนะเขาก็มีศักยภาพนะครับในการที่จะเติบโตไปเป็นคนที่ดีให้กับสังคมได้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเพียงแค่เราต้องต้องมีการดูแลเขานะครับแล้วก็ให้ความรักความใจใส่นะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนานะครับในเรื่องของศักยภาพนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ก็ได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับอย่างกีฬานะครับอย่าง
ใช่
ครับผม
อย่างเรื่องของการเล่นกีฬาที่ทำให้น้องเขาแบบสามารถที่จะพัฒนาการได้เร็วขึ้น
ครับผม
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะช่วยกันนะครับในการที่จะมาร่วมสนับสนุนนะครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับให้น้องๆเขาได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วย
ครับผมนะครับเพราะ
ใช่แล้ว
นะครับผม
ส่วนสำคัญที่สุดนั่นคือการให้โอกาส
ใช่ ถูกต้อง
ก็วันนี้ก็เป็นการให้โอกาสนั่นเองนะครับผมนะครับเตชินละครับ
ใช่แล้ว
เอ่ออย่างที่รู้กันแล้วครับเราก็ต้องมีความยินดีแล้วก็ดีใจอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าพ่อแม่ทุกคนที่มีคุณน้องที่เป็นเกี่ยวกับพิเศษแบบนี้นะฮะผมว่าสิ่งหนึ่งที่หวังก็คืออยากให้ลูกเราสามารถอยู่ในสังคมได้แบบปกติ
ครับ
วันนี้ฮะผมได้มาออกกำลังกายกับน้องได้มาร่วมได้มาร่วมชม วี ที อาร์ ได้เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความรู้สึกว่าน้องเป็นปกติมากน้องไม่เห็นมีอะไรที่จะมีอะไรที่พิเศษไปกว่าคนอื่นเลย
อืม
ผมว่าเตชินไม่ไม่
ครับผม
แต่ว่า
ปกติมากกว่า
แต่ผมนี่แหละ
เตชินไม่ค่อยปกติ
แต่ว่า แต่ว่าลองสังเกตดูสิลองสังเกตดูมี
ครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาพิเศษ
ยังไงฮะ
ครับผม
จิตใจเขาพิเศษจิตใจเขาสะอาด
ถูกต้อง
ใช่
เป็นพิเศษ
เอออันนี้เรื่องจริงเลยทีเดียวครับ
น่ารักทุกคนจริงๆครับ
ผมว่าจริงๆแล้วอาจจะอาจจะใสบริสุทธิ์มากกว่าคนทั่วๆไป
ผมนะครับ
มากกว่ามากกว่า
คนทั่วๆไปยังมียังมีเขา
อืม
มากกว่าพี่แน่ๆครับ
เรียกว่า
ใช่ครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
มากกว่ามากกว่าคุณทั้งสองคนนะครับผม
สรุปเราทั้งหมดสี่คนนี้มาจากตึกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้มาพร้อมกันยังไงชอบกลนะครับผมนะครับเห็นบอกว่าดิววาดรูป
ใช่
ครับผม
วาดรูปมาเตรียมจะมาสำหรับงานประมูลวันที่สิบสี่
อ่าใช่ครับเดี๋ยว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 ถูกต้องครับผม
โชว์หน่อยหนึ่งได้ไหม
ได้ครับผมเออขออนุญาตขออนุญาต
ขอดูหน่อยครับ ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อยเออมานี่แล้ว
ขออนุญาต อ๋อ มาแล้ว
วันนี้
มาตอนไหนไม่บอกกันเลยไอเราก็รอฝั่ง
อ้าว
อ๋
นู้น
โอ้โห
อ
คือวันนี้ถ้าหากว่าดิวอาจจะพูดจาอะไรประหลาดประหลาดไปหน่อยนะครับ
ครับเพราะว่า
อาจจะเป็นเพราะ
เฮ้ยไอ้ อ้าว
เขานอนดึกมากเพราะว่าวาดรูปนี้ถึงตีห้าเลยทีเดียว
อ๋อ โอ้โห
นะฮะ
ไม่คือเรา
อันนี้แถวบ้านเรียกว่าไม่ได้นอนด้วยมั้ย
ใช่ครับ
ก็คือเราพยายามวาดที่สุดคือจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าเออเราห่างหายจากการวาดรูปไปนานมากตั้งแต่ทำงานร้องเพลงเนี่ยผมแทบไม่ได้จับดินสอเลยและผมก็เลยต้องใช้ความเอ่อ ทุ่มเทกับมันมาก
อื
อันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าการวาดรูปเนี่ยต้องอาศัยการฝึกฝน
ม จะสังเกตได้นะครับบางมุมนี่เนี่ยแบบว่าคือไอตัวลบไม่ทันใช้น้ำลายถูเอา
ไม่ใช่ครับพี่จริงๆเนี่ยมันสะอาดจริงๆ
อ๋อเหรอ อ๋อ
จริงๆคือหลับ
มันสะอาดแต่ว่าถ้าเกิด
ไม่ราคามันอาจจะพิเศษขึ้นกว่าเดิมนะมีน้ำลายเราอ่ะ
ด้วย ด้วยด้วยด้วยความเป็นดินสอดำเนี่ยถ้าเกิดจับแล้วคืออาจจะพลาดนิดนึงใช่เออ
อย่าไปแตะของเขา เดี๋ยวมันยิ่งลามไปเดิม
ถูกต้อง
มีมีใครบ้างมีดิวแน่นอน
อันนี้ไอไอซ์ลันอยู่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แคน
แคนแคน
อันนี้ดีกว่า
ก็ อ่า
ครับ
เออคนนี้คนนี้ใคร
หล่อที่สุดครับ
อ่าสมัยยังหล่อไงฮะจริงๆสมัยยังหนุ่มๆอยู่
ขอบคุณมากครับ
เราพยายามสรรหารูปให้ทุกคนดูดีที่สุด
เฮ้ยมีรูปพี่ป้อมด้วยอ่ะ
ไม่ใช่
เก่ามากพี่
น้องแอมน้องแอมน้องแอมคือวันงานวันวันวันอาทิตย์นะครับผมก็จะมีน้องแคนมีพี่รุจมีน้องดิวมี
ครับ ครับ อืม
น้องดิว
น้องแอมใช่ครับผม
น้องดิว
โอเค
ไม่ขัดสักเรื่องได้ไหมล่ะฮะชีวิตอ่ะ
น้องดิวไหนแล้วน้องดิวไหน
ครับ
อ่ะขยับขยับไปตรงกลางดีกว่าโอเคนะครับผมก็คืออันนี้เดี๋ยวจะมาประมูลกัน
ใช่แล้ว
ครับผม
กระซิบบอกได้ไหมราคาเริ่มต้น
ถูกต้อง
ราคาเริ่มต้น ยังไม่บอกดีกว่า
โอเคเดี๋ยวไว้มาดูเริ่มต้นวันนั้น
ใช่วันงานดีกว่าแล้ววันงานจะบอกว่ามีของประมูลของเราแต่ละคนเนี่ยจะมีรูปแทนแต่ละคนอีกสี่
ครับ
กำลังจะถามเลยแล้วรุจก็จะมีมาด้วยไหม
ชิ้น
ก็
มีทุกคนมี
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปวาด
แต่ว่าผมกำลังนึกอยู่เอาอะไรดีคือคือคงว่าสู้เขาไม่ได้นะฮะ
อ่าฮะ
แต่จริงๆคงคงจะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนวาดเดี๋ยวสอนวาดเป็นภาพวาดฝีมือพี่
อย่าเลยนะ
ครับผมนะครับงั้นเชิญชวนดีกว่า
ครับก็ คงจะเป็นเรื่องของโครงการนี้นะครับก็คือ Special Olympics นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่น้องๆหลายๆคนจะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนที่มีคือเราได้โอกาสที่ดีกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าของ พี แอนด์ จีนะครับก็จะมีเนี่ยฮะก็จะมีตามนี้เลยนะครับที่
ครับ อือหือ
ที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็ถ้าใครถูกต้อง
ก็คือจริงๆเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ซึ่งปกติก็ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าซื้อเนี่ยนะฮะเราก็สามารถนำเงินทุนบางส่วนนะครับไปมอบให้กับน้องๆด้วยแล้วก็สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ด้วย
อือหือ ครับผม ครับผมนะครับดิวเชิญชวนโอเค
นะครับแล้วก็ผม ต้องแล้วก็มันก็จะเป็นการคือพอโครงการนี้มันประสบความสำเร็จนะครับมันก็จะทำให้น้องๆหลายๆคนได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยครับผม
แล้วก็รวมถึงวันนี้นะครับเราก็จะเป็นงานที่จะบอกไปว่า
ถูกต้อง
Special Olympic ประเทศไทยคืออะไร
อือฮึ
และที่หลายคนบอกไม่รู้จักไม่รู้จักอะไรวันนี้รู้จักแล้วก็จะเป็นการแบ่งปันเรื่องของโอกาสเพิ่มเติมดิวเชิญชวนมางานวันที่สิบสี่ดีกว่า
ครับ ใช่แล้ว
ก็ จริงๆแล้ววันงานก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับผมมีทั้งประมูลรูปก็
ต้องครับ
อยากให้คิดว่าเรามาร่วมแบ่งปันกันโอกาสที่จะได้แบ่งปันร่วมกันโอกาสที่จะได้แชร์ความรู้สึกดีๆแบ่งปันการให้ร่วมกันไม่ได้มีบ่อยครั้ง
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมหลายๆคนที่อยากจะแบ่งปันกันแต่ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดีงานไหนดีงานนี้แหละ
ครับผมนะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าต้องประมงประมูลตุ้งสั่งไม่พอจริงๆเรามาเล่นกับน้องมาให้กำลังใจอย่างนี้ก็ได้มาดูคอนเสิร์ต
ครับผมวันอาทิตย์นี้ ใช่คือวันนั้นจะมีน้องๆมาใช่วันนั้นเนี่ยอยากให้มาเอ่อเล่นกับน้องๆมาพูดคุยกับน้องๆเพราะว่าคุณจะรู้ว่าการให้เขา คือคือเขาเขาไม่ได้เราไม่ได้ให้เขาอย่างเดียวเขามอบความสุขให้เรามากๆด้วย
ครับ อ่าครับผมนะครับ ก็คือให้ความรู้สึกดีและให้กำลังใจเตชินฝากปิดท้ายแบบนี้ดีกว่าฝากไปถึงน้องๆ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็นั่งดูอยู่อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะมา แล้วก็ฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ น้องๆเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นพิเศษมากสองแถวนี้ข้างหลัง
ก็ก็ฝากถึงน้องๆนะครับให้รักษาสุขภาพครับแล้วก็ขอให้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับผมว่านี่คือโอกาสอันดีครับที่เราได้มีการรวมตัวแบบนี้แล้วก็สามารถให้น้องได้พัฒนาต่อไปในวันข้างหน้าได้อีกมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ อืม ครับผมนะครับอ่ะขอบคุณทั้งสามคนเดี๋ยวลงไปเตรียมตัวเดี๋ยวจะมาร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตนะครับผมนะครับ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับ
ับ
ผมนะครับ อย่างที่บอกครับว่างานดีๆกับกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ